ดีค่ะทุกคนมาดูส่งพี่น้องล่าอันกระจ้อนมาได้ ดูดูแล้วก็เฝ้ากัน ดูดูไอ้กี้กี้กี้ ลักกี้โอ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 ้ กระจ้อนนะคะทุกคน ไอ้เสือเอามาจากต้นมะม่วง แล้วก็มาเผากันส่งพี่น้องดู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  เป็นไงนะดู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  เสือกี้ เบิ่งดู โอ้ทุกคนดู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  อืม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  กี้กี้กี้เอ้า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  จับกระจอนมาได้กระลิ้นเอ้าเอ้าเอ้า ลิ้นจนยาวจนตายทุกคน มาจากต้นม่วงไปหามาได้ ดูดูส่งพี่น้อง แล้วก็นอนเฝ้ากัน เป็นไงเสือเป็นไง ไอเสือกลุด เสือกลุด เป็นไง ว้ายกะจอนเอาอยู่มัดเลยลูก อยู่มัดเลยว้าไอเสือ ไอเสือเอาอยู่มัดเลยเหรอ ว้า น่ารักจังเลยเว้ยลูกชายไข่หน้าเนี่ย เว้อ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 เอามาให้แม่เร็วมาให้แม่เร็ว สักไปโซ่พ่อดูป่ะ เอาทำได้เว้ย <laughs> ว้าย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  ดูทุกคนนะ เล่นไอโซโซพี่เหรอ ไอเสือเอาอ้างพี่เหรอโอ้ยเสือทำได้เสือทำได้ เนี่ย เก่งเก่งเก่งเว้ย ไอ้ล็อกกี้ไม่เก่งเลยไม่เก่งไอเสือเลยนี่หว่า อืม เก่งไหมลูกกี้ ลูกกี้หนูเก่งไหมลูก นวลดูน้องที่น่ะ อ้วนอ้วน ว้าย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  อยู่เอาอยู่เอาอยู่ โซแล้วเว้ย โซอ่าโซ ไปภาคพ่อไปไปดูพ่อให้พ่อดูดิ โอ้ยเสือทำได้เลยเว้ยทำเก่ง พ่ออยู่ไหน ผู้อายเสยผู้อายเสย อ่ะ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  นี่ไอเสือเศษลูกของย่าทุกคน น่ารักมากเลยค่ะ เออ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  เออ ไหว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  ไหวไหมด้วย ไหวไหมเลย เออเออเออโชว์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 เอามาเร็ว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 ล่ามาเร็ว ใกล้ เอาไปโชว์พ่อดิพ่อมาแล้วน่ะ เก่งไหมไอเสือเก่งไหมเว้ย อยู่มัดเลย เนี่ย เด้อ <laughs>
ฮะ ทำอะไรเสีย
ดูดูดู โซโซโซอ่า โซพ่อเลยลูกโซพ่อไหม
เออไปทำอะไรมา ฮะ
เออ เออ
ใครเอามานี่ ฮะเอามาจากไหน
<laughs>
ฮะ เอามาจากไหน
กี้ ผู้อ้ายก็นั่งเฝ้าแล้วบัดนี้เฝ้าน้อง แฟนน้องแล้วไอ้กี้ไม่เก่งเลย กี้ไม่เก่งแล้วเนี่ยกี้คนหล่อไม่เก่งเลย เก่งเหมือนกันแล้วลูกเก่งเหมือนกันไอ้เสือก็เก่งไอ้กี้ก็เก่ง อืม เป็นกินทุกคนลิ้นคาบมาแล้วก็เงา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  แล้วก็ลิ้น ปีนจากต้นมะม่วงมาได้ เสียงเจี๊ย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  อะไรนะกัดยิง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 อ่ะอ่ะยิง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 บรรยากาศยามมืดๆทุกคน ฝนจะตกพามาเงียบมาเงียบมาเงียบเลยนะคะ บรรยากาศยามแรงๆวิวบรรยากาศให้ลูกให้หลานได้ดูกันค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะบรรยากาศเย็นๆวันนี้ฝนจะตกแล้วลมวูดวูดมา ทุกคน วิวบรรยากาศ ต้นนั่นกันค่ะ อันนี้ต้นแตงโมนะคะทุกคนปลูกไว้กำลังงามงาม ต้นแตงโมขึ้นมาอยู่ในบ้านเรา ปลูกไว้เลยได้กิน อันนี้ก็ต้นเศรษฐีเลื่อนแก้วนะคะต้นดอกไม้เนี่ย อันออกมาตอนแรกต้นเดียวทุกคน ต้นเดียว อันนี้ออกมาสามต้นแล้วนะคะ เศรษฐีเลื่อนแก้วทุกคน อันนี้คือต้นมะลิที่เพิ่นปลูกไว้ประจำบ้านเรา นี่แหละประจำบ้านลูกหลานงามงาม มืดเด้อทุกคนยาม ค่ำ นี่ก็รวยไม่รู้เลิกทุกคนรวยไม่รู้เลิกนะคะ กำลังออกดอก ปิดปิดปิดเลยนะคะทุกคน อยู่สองพี่น้องยังจมกันอยู่ทุกคน อ่า เรียนกันแย่งกันไม่กัดกันทุกคนเล่นกันได้ รักกันนั่นแหละอยู่กันได้เนาะ เล็กๆน้อยๆฝากลูกฝากหลาน เอฟ ซี ทุกคน บรรยากาศดีลูกหลานมื้อนี้ค่ำๆฝนก็ตกครึ้มครึ้มคล้ายๆฝนตกฟ้ามาเลื่อม มิมัมมิมัมมิมัม แต่วันนี้อากาศดีนะคะทุกคนโปนเลยจนช่วงแต่เช้าแดดแดด ร้อนก็ร้อนตอนนี้เออผ้าอันนึงก็ ค่อยดีหน่อยเย็นปลอดโปร่งอะไร บรรยากาศยามแรงๆนะคะ เนี่ยอุ้มนี่ก็ยาวทุกคนยาวยืดเลย คู่ก็มาแต่ง กำลังงามงาม อันนี้คือผักอีตูทุกคนผักอีตู ปลูก ไว้ประจำบ้านเราสแกงหน่อไม้อุ้ยแซ่บแซ่บบุกหลาน แกงลาวบ้านเฮาค่ะอันนี้ก็เป็นผักสะแงงใส่แกงหน่อไม้แล้วนะคะทุกคน สองกระถางเต็มยาวไปคุณหมดเลยทุกคนนี่แหละ ผู้ใดอยากเอาใส่แกงหน่อไม้หน้าแล้งก็มาเอาได้เลยบ้านย่า นี่แหละผักสะแงง ตัดยิ่งตัดก็ยิ่งป่งทุกคนปลูกไว้ อันนี้ก็พริกผักหอมบัวบัวยิ่งบอกก็ยิ่งแตกทุกคนนี่แหละย่าเอาคำคั้นส้มไว้กับ หลายที่แล้วนะบอกออกเลยมันก็ปงใหม่นะคะทุกคนนี่ ผักหอมบ่ได้บ่ต้องซื้อเลยเอาข้างบ้านเรานี่แหละ นี่ก็เต็มต้นมะฮุ่ง ปลูกใหม่ นี่ข้างนี้ก็เป็นผักอีตู กำลังแตกงามงามทุกคนนี่แหละเดี๋ยวก็ไปซื้อเขาเนาะไปซื้อเขาก็โอ้ยกำห้าบาทสิบบาททุกนะทุกคนตลาด เราประหยัดไปในตัวนี่แหละ สำหรับคลิปนี้พอหอมปากหอมคอเนาะเป็นคลิปสั้นๆฝากพี่ฝากน้องให้ดูกัน ความสนุกสนาน เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องทุกคู่ทุกคนทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อ ขอให้อยู่ดีมีสุขตลอดปีตลอดไปนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านทุกคู่ทุกคน ทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า